ลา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  โอ้ข้างหน้ามีอะไรก็ไม่รู้เดินได้มั้เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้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  โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 โอ้ยโอ้ ติดกับแล้วสินะ ตอนนี้ ไม่ใครจะมาช่วยแกแล้ว เอาไปดีกว่าโอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าทำไมคุณเป็นแบบนี้ผมจะช่วยคุณยังไงเนี่ย เคก็พอลากได้อยู่ แล้วไงต่อเนี่ย จะมาอีกฝั่งหนึ่งกัน โอเค ลาก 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 โอ้ อ้า เออ ว้าวเกม Minecraft สนุกจังเลย อะเด็ก ขอเป็นอะไรไป